สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ NIDA Wisdom for Change วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาร่วมคิดและพูดคุยไปกับการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมภายใต้โมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ ค่ะ Thailand สี่จุดศูนย์ คืออะไรแล้ว หนึ่ง สอง สาม มีมาก่อนหน้านี้ไหม วันนี้จะได้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของ NIDA Wisdom for Change เป็นอาจารย์จาก นิด้า นะคะ รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภัคพงศ์พจนาถค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอพรครับ
อาจารย์คะ ก่อนมาคุยกับอาจารย์ได้ลองถามคนรอบตัวว่ารู้จักโมเดล
ครับผม
Thailand สี่จุดศูนย์ ไหม บางคนรู้จัก บางคนไม่รู้จัก ดังนั้นคงต้องลงรายละเอียดเรื่องนี้กันก่อน
ครับผมครับ
Thailand สี่จุดศูนย์ คืออะไรคะ
ครับผมผมก็ต้องขออนุญาตเรียนเหมือนกันนะครับว่าคือผมเนี่ยเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นนักจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าโมเดล
อืมค่ะ
Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยคือเป็นโมเดลที่พัฒนามาหลักๆก็คือมาจากการระดมสมองของผู้ผู้ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งคนที่ขับเคลื่อนเห็นเด่นๆมากๆก็คือท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะครับดอกเตอร์สุวิทย์เมสินทรีนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ผมเองก็เพิ่งมาทำความเข้าใจกับโมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยได้ไม่นานคือเริ่มได้ยินคำนี้มาก็ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะอืม
Thailand สี่จุดศูนย์ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือประมาณนี้แหละครับสักเดือนสองเดือนเนี่ยเริ่มเออได้ยินคนพูดกันมาก
คือพูดแล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องธุรกิจเศรษฐกิจมากกว่า
ใช่ครับก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาประเทศเพื่อท่านใช้คำว่าให้ก้าวพ้นกับดักของรายได้ประเทศปานกลาง
อืมเศรษฐกิจใหม่
ใช่ครับเนื่องจากประมาณห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาซึ่งมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีแต่พอมามองแล้วปรากฏว่าห้าสิบปีมานี้ประมาณสามสิบปีแรกเรามีอัตราการเจริญเติบโตประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนากำลังกำลังอยู่อย่างนั้น
ใช่ครับแต่พอ ใช่ครับยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเหลือประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท่านผู้รู้ทั้งหลายก็มาช่วยกันคิดว่าเอ๊ะทำไมเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรกับประเทศไทยเนี่ยเราก็อาจจะติดอยู่ในช่วงกับดักของรายได้ปานกลางนี้ไปอีกนานคือนอกจากรายได้ปานกลางแล้วเนี่ยครับปรากฏว่าการพัฒนาเศรษฐกิจห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำของคนรวยคนจนแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าทำให้เกิดความไม่สมดุลของการพัฒนาคราวนี้ผมก็ฟังฝั่งที่ท่านว่ามาว่าจาก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์ เป็น สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเริ่มจาก หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยบอกว่าท่านบอกว่า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันก็คือเอ่อการที่ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
อ๋อเน้นการเกษตร
นะครับ ครับผมแล้วก็ สองจุดศูนย์ Thailand สองจุดศูนย์ ก็คือเน้นอุตสาหกรรมเบา
ค่ะ
แล้ว สามจุดศูนย์ ซึ่งเราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมหนัก
แล้วก็ส่งออกอา
แต่จริงๆใช่ส่งออกครับ แต่ว่าอุตสาหกรรมหนักทั้งหมดเนี่ยที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน หลักๆมันไม่ใช่มาจาก ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการค้น ค้นคิดประดิษฐ์ของคนในประเทศ
เราไม่ได้เป็นเจ้าของนวัตกรรมนั้น
ใช่ครับ เราเป็นผู้รับจ้างผลิต
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดค่าแรงเราสูงขึ้นมาปุ๊บ เขาก็อาจจะเลิกจ้างเรา
ใช่
ใช่ไหมครับ หันไปหาที่ผลิตอื่นที่ ต้นทุนต่ำกว่านะครับ
แล้วโครงสร้างเราจะพังทลายเอาอืม
ใช่ครับเพราะนั้นท่านก็เลยหมายถึงว่านักวิชาการทั้งหลายนั้นก็มองว่าเออถึงเวลาที่ต้องขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่ สี่จุดศูนย์ ซึ่งควรจะเป็นเศรษฐกิจซึ่งเบสจาก
ค่ะ
นวัตกรรมต่างๆ ซึ่งสร้างสร้างสรรค์ในประเทศของเราเองนะแต่พอมามองแล้วกับว่า
ค่ะ
เอ๊ะประเทศไทยเราคือไอ้การพัฒนาเศรษฐกิจ
มันก็ดี
มันใช่ครับเป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็มีอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเอ่อเราเราซึ่งเป็นนักจัดการสิ่งแวดล้อมมองเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะมันยังมีอะไรที่ยังไม่ได้จัดการมากมายแล้ว ถ้าเราจะเร่งรีบ พัฒนาประเทศโดยที่มุ่งเน้นประเด็นใดประเด็นหนึ่งเป็นหลักเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วในระยะยาวมันจะมีผลเสียกระทบตามมากับประเทศเราไหมนะครับ
อือฮึ
อย่างเช่น พอย้อนกลับมาเรื่องปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับปรากฏว่า
ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย ปฏิวัติอุตสาหกรรมที่สร้างผลเสียให้สิ่งแวดล้อมมากที่สุดคือ สองจุดศูนย์
ค่ะ
ก็คืออุตสาหกรรมหนักทั้งหลาย สามจุดศูนย์ ที่เริ่มมียุคคอมพิวเตอร์เซมิคอนดักเตอร์อะไรเนี่ยเริ่มน้อยลงใช่ครับ
ก็มีขยะ เทคโนโลยีเยอะ
มามาเยอะนะครับแต่ว่าไอ้ สองจุดศูนย์ เนี่ยหนักมากทั้งอากาศเป็นพิษสารพิษ แล้วก็ประเทศพัฒตอนแรก สองจุดศูนย์ มันเริ่มอยู่ในประเทศพัฒนาแล้วใช่ไหมครับประเทศเราเนี่ยในช่วงปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยคือประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ ปีก่อน
ค่ะ
ก็เป็นยุคที่เป็น ประเทศพัฒนาแล้วที่มีปัญหามลพิษนะครับ
อ้อ
แม่น้ำสกปรกอากาศเป็นพิษที่เราเคยได้ยินกันลอสแอนเจลิส smog เอ่ยในโตเกียวในเกาหลีหรือว่า ตอนนั้นเกาหลียังไม่ยังไม่ได้เป็นประเทศกำลังพัฒนาแล้วนะแต่ก็พัฒนาไปเยอะแล้วเหมือนกันก็ในโตเกียวใน
อะฮะ ค่ะ
อังกฤษนะในลอนดอนอะไรเงี้ยก็แม่น้ำเทมก็เป็นพิษเป็นอะไรแล้วเขาเขาก็ต้องมาจัดการสิ่งแวดล้อมกันอย่างจริงจังก็คือตั้งแต่
ซึ่ง ยังดีที่เขาจัดการได้ด้วย
ใช่ครับคือตั้งแต่ สองจุดศูนย์ นั่นคือเขาเริ่มจัดการสิ่งแวดล้อมกันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า ประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คือ สี่สิบกว่าปี
เขารู้ตัวกันตั้งแต่ตอนนั้นอืม
ใช่ครับ คราวนี้ พอมาเป็น ปฏิวัติอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ เนี่ยเราก็มองว่าเออ การจัดการสิ่งแวดล้อมใดหรือการกระทำการสร้างอุตสาหกรรมการสร้าง ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันจะควบคู่ไปกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะการจัดการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับนั่นก็คือไอ้ไอ้
ค่ะ
concept ของไอ้ Green Growth อะไรต่างๆเนี่ยเขาเริ่มมาใช้ใน
อา
สามจุดศูนย์
คือนวัตกรรมใหม่อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้น มันต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันต้องไม่สร้างมลพิษเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีจะเรียกว่าเป็น
อา
ทางหนีทีไล่หรือกับดักไว้ ก็คือไอ้อันที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่ายังไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็ย้ายฐานการผลิตจาก ประเทศของเขา มาประเทศซึ่งเอื้ออำนวยต่อการลงทุนที่ว่ากฎหมายไม่ไม่เคร่งครัดมากกว่านะครับ
คล้าย ๆ ประเทศไทยเลยนะ
ประเทศไทยประเทศจีน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้ในประเทศอุตสาหกรรมหรือประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมก็จะน้อยลงมามากนะควบคู่ไปกับการปฏิวัติอุตสาหกรรม
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่า ผลจากการที่เราเป็นประเทศกำลังพัฒนาโดยพัฒนาตามรูปแบบที่เขากำหนดมาไม่ใช่กำหนดคือรูปแบบที่โลกโลกส่วนใหญ่กำหนดมาเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ปัญหามลพิษของเราเพิ่มขึ้นมากนะไม่ใช่เฉพาะเรา
อืมอือฮึ
จีนอินเดียมากมายมหาศาลแล้วพอยิ่งมามองแล้วว่าเอออะไรนะครับเรามามองกับโมเดล
ค่ะ
Thailand หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ และกำลังจะก้าวสู่ สี่จุดศูนย์ เนี่ย
นี่มันซ้ำรอยกันมาเลย
ใช่เรายังไม่ได้แก้เลยครับปัญหา หนึ่งจุดศูนย์ การเกษตรกรรมเนี่ย
ค่ะ
เราเพิ่มผลิตผลทางการเกษตรมาก
ก็เน้นการใช้สารเคมี
ใช่ครับแล้วก็ลดพื้นที่ป่าไม้ป่าไม้เราลดลงมากจากแต่ก่อนประเทศไทยเรามีป่าไม้เกินครึ่งหนึ่งของประเทศ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ทวงคืนผืนป่ากันอุตลุดตอนนี้ค่ะ
ยากใช่ครับจะให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยากมากแล้วผมมานึกว่าเปรียบเทียบเรากับประเทศภูฏานนะครับ
ค่ะ
ในภูฏานเนี่ยคือเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเหมือนเราเล็กกว่าเราอีกนะครับเรื่องถ้าพูดถึงเศรษฐกิจโอ้โหคนละสเกลกันเลยนะ
ค่ะ
โตประมาณโตกว่าเชียงใหม่หน่อยเดียวเองนะครับแต่ปรากฏว่าในรัฐธรรมนูญของภูฏานกำหนดไว้ว่าต้องมีพื้นที่ป่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือหมายความว่าถ้าป่าลดกว่า
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผิดกฎรัฐธรรมนูญทันทีนะเขาก็เป็นประเด็นที่เออเขาเขาก็ต้องการเติบโตอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะครับมั่นคง
ค่ะ อืม
มั่งคั่งและยั่งยืนเหมือนกันอาจจะมั่งคั่งอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำหรับเขา
ค่ะ อา
คราวนี้เราติดกับตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วว่า หนึ่งจุดศูนย์ เราก็เร่งเร่งพัฒนาการเกษตร
ค่ะ
เพื่อให้เป็นเกษตรกึ่งอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผลิตพืชเชิงเดี่ยวเอาเราปลูกข้าวเราปลูกมันแล้วเราก็ไม่ได้ทำให้มันยั่งยืน
ค่ะ อืม
พอมา สองจุดศูนย์ อุตสาหกรรมเบาก็เริ่มมีปัญหาจากอุตสาหกรรมตามมาพอ
ค่ะ
สามจุดศูนย์ ยิ่งไปใหญ่เลยครับเราบอกเราอยู่อุตสาหกรรมหนักซึ่งเราจะชิปไป สี่จุดศูนย์ แต่ก่อนชิปเนี่ยมันมลพิษยังคาอยู่เลยแล้วก็มันก็กลายเป็นมันก็กลายเป็นประเด็นซึ่งเกิดเป็นประเด็นหลักๆทั้งประเทศไปเรียบร้อยแล้ว
มลพิษยังคาอยู่เลย ค่ะ
มากๆก็ที่ระยองใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ต่อให้เราพยายามจะทำอะไรเพื่อการแก้ไขเนี่ยบางทีมันก็ยากอย่างเมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมไประยองเนื่องจากลูกศิษย์นะครับเขาขอให้ไปคือหมายว่าจัดเวทีสัมมนาคุยกับชาวบ้านหน่อยว่าเนื่องจากจะมีโรงงานมาตั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
โรงงานนี้เป็นโรงงานที่เขาเรียกเป็นรีไซเคิลครับคือมีฝุ่นมีฝุ่นเหล็กที่มันมาจากอุตสาหกรรมมากมายซึ่งไอ้ฝุ่นเหล็กเนี่ยมันต้องจ้างเอาไปกำจัดเพราะไม่งั้นมันเป็นมลพิษ
ค่ะ ค่ะ
โรงงานเนี่ยเขาก็จะเอาฝุ่นเหล็กตัวนี้มารีไซเคิลให้ให้ได้เป็นสารวัตถุดิบที่เอาไปใช้ใหม่นะครับก็คืออย่างเป็นสังกะสีเป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ ค่ะ
ปรากฏชาวบ้านไม่เอา
อืม
ไม่เอานะฮะเราก็พยายามไปพูดคุยว่าทำไมเขาไม่เอานะฮะชี้แจงว่าคือในภาพรวมของจังหวัดหรือในภาพรวมของประเทศเนี่ยโรงงานและอุตสาหกรรมลักษณะนี้มันจะดีนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าไอสารเคมีไอ้ไม่ใช่สารเคมีนะฮะขยะตกค้างโดยเฉพาะที่เป็นฝุ่นเหล็กที่มาจาก อุตสาหกรรมต่างๆ แทนที่มันจะกลายเป็นขยะจะกลายเป็นอันตรายเนี่ยเราก็จะรวบรวมมาเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นวัตถุดิบ
ให้มันเป็นประโยชน์อีกครั้ง
ให้เป็นประโยชน์อีกครั้งให้มันครบวงจรเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าชาวบ้านบอกว่า อืมเข้าใจนะแต่ว่าอย่าทำที่นี่ได้ไหม
คือมันเป็นจะด้วยกำแพงในใจของเขา เพราะว่าเขา
ใช่ครับ
เจ็บมาเยอะใช้คำนี้นะคะก็เลยไม่
ใช่ครับเขาบอกว่า
ไม่ ไม่อยากที่จะเปิดใจรับอะไรแล้ว
ใช่ครับแล้วเราก็บอกว่า เขาก็บอกว่ามีนักวิชาการมาพูดอย่างนี้เยอะแยะโรงงานก่อนหน้าก็พูดอย่างนี้
ค่ะ
เราก็พยายามบอกว่ามันไม่เหมือนกันลักษณะแต่ว่าเราก็เข้าใจนะครับมัน
อืม
เขามีเขาถึงมีภาษาอังกฤษไอ้คำที่ว่า นิมบี้ ครับ not in my backyard
อา
คือจะมีประโยชน์มีได้แต่ขอเถอะอย่ามาทำหลังบ้านผมไปทำที่อื่นแต่ให้ผมได้รับประโยชน์ให้ประเทศได้รับประโยชน์ด้วยกันได้แต่ขอเป็นที่อื่นได้ไหมอะไรเงี้ย
อ้าวอาจารย์พูดอย่างนี้แล้วนึกถึงพวกโรงไฟฟ้าอย่างนี้ค่ะพลังงานนิวเคลียร์อะไรอย่างนั้น
มันก็เลย ใช่ครับ แล้วจริงๆพอมาพูดถึง สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะ
ค่ะ
เราจะพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ใช่ไหมเราตั้งเป้าเราโอ้โหตั้งเปลี่ยนว่าเราจะเปลี่ยนเยอะมากนะเราจะเปลี่ยนสี่อย่างใช่ไหมหลักๆก็คือแบบเกษตรแบบดั้งเดิมเราจะเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
Smart Farming
อืม
อุตสาหกรรมเล็กๆแบบดั้งเดิม เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเราจะเปลี่ยนเป็นเขาใช้คำว่า Smart Enterprise
ค่ะ
แล้วก็เป็น Smart Startup นะครับแล้วก็เรามีอะไรอีกนะฮะเราก็จะมีเรื่องการบริการซึ่งบอกว่าที่ผ่านมาบริการเราเป็นการบริการแบบปกติเราจะต้องปรับเป็น
ค่ะ
High Value นะครับการบริการที่เพิ่มมูลค่ามีมูลค่าเพิ่มและสุดท้ายแรงงานนะที่บอกว่าแรงงานที่ยังไม่มีทักษะเพียงพอเราต้องเป็นแรงงานทักษะสูง
ค่ะ ค่ะ
คือมันเหมือนว่ามันตั้งเป้าอะไรที่เยอะมากแล้วไอ้การที่จะทำให้ได้มา ผลสัมฤทธิ์ขนาดนี้นะ
ค่ะ
มันก็จะตามมาด้วยเรื่องการใช้ทรัพยากรนะ
ค่ะ
การใช้พลังงาน
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับ Thailand สี่จุดศูนย์ มาอ่านดูนะ
อืม
ว่าเอ๊ะแล้วประเด็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีอะไรไหนสำคัญแค่ไหนดีแค่ไหน
สำคัญแค่ไหนมีพื้นที่แค่ไหนในโมเดลนี้
ก็มีบ้างเหมือนกันนะครับมี
ค่ะ
อย่างที่สองประเด็นที่ผมมองเห็นนะครับเรื่องแรกก็เรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ที่ท่านดรสุวิทย์พูดไว้ก็คือมันจะเป็นแบบในหลักสามลักษณะ
ค่ะ
คืออันแรกเขาเรียกว่าเป็นมี productive growth engine คือต้องเติบโตโดยใช้นวัตกรรม
ค่ะ อืม
สองจะเป็น inclusive growth engine ก็คือ inclusive ก็คือจะต้องรวบรวมคนรวบรวมเฉพาะก็คือไม่ใช่เฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมหลักหรือรัฐบาลนะจะต้องเป็นประชารัฐก็คือประชาชนมีส่วนร่วมและสุดท้ายท่านก็บอกว่ามันต้องเป็น
ค่ะ
green growth engine
อืม
ตัวนี้ก็พอจะมีประเด็นว่า
ค่ะ
จะต้องพัฒนากับอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นคือ Thailand สี่จุดศูนย์
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่ที่จะสร้างเนี่ย ก็ควรจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ผมก็ยังคาอยู่ในใจว่าไอ้แล้วไอ้ สามจุดศูนย์ ที่มัน อยู่ในปัจจุบันแล้วยังไม่ได้แก้เนี่ย มันสามารถดำเนินไปอย่างนั้นได้หรือเปล่าหรือว่า
อืม
ควรจะทำยังไงต่อไป
คือสามารถจะวางกฎระเบียบอะไรที่ลงไปควบคุมดูแล
ใช่ครับ
โมเดลเดิม ซึ่งมันไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหน มันยังอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ให้มันดีกว่าเดิมด้วยได้หรือเปล่า
จริงๆในทางปฏิบัติก็น่าจะทำได้นะครับ
จริงๆก็มีระเบียบไม่ใช่เหรอคะอาจารย์จะ
ใช่ครับมีนะครับ
ตั้งโรงงานต้องบำบัดต้องอะไรหลายอย่างแต่การบังคับใช้อีกเรื่องหนึ่ง
เรามี ใช่ครับ มันยากนะครับใช่ครับเรื่องของ จริงๆพอย้อนไปย้อนมามันก็อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่คุณภาพของคนนะครับว่าเอออาจจะเป็นอาจจะเพราะเป็นจุดนี้หรือเปล่าที่แบบว่าก็ทำให้ต่างชาติ
ค่ะ
นะฮะเข้ามาลงทุนมากในประเทศเราเข้ามาลงทุนมากในประเทศจีน
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าโอเคกฎข้อบังคับใช้กฎหมายต่างๆมี
อืม
แต่ว่าการบังคับใช้ให้ประสบผลสัมฤทธิ์มันทำได้ยากเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็เป็นเรื่องที่เอ่อในฐานะที่เราเราทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเราก็ค่อนข้างค่อนข้างกังวลนะครับ
เห็นปัญหามาโดยตรงเลย
นะครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องเกษตรอันนี้เห็นว่าน่าจะมีผลดีโดยตรงที่บอกว่าเราจะปรับการเกษตรจากการเกษตรแบบดั้งเดิมนะครับมาเป็นการเกษตรอินทรีย์นะฮะการเกษตรเพราะการเกษตรอินทรีย์มันก็จะลดการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ซึ่งก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับเราบอกว่าประเทศเราได้เปรียบนะเรามีความได้เปรียบสองอย่างก็คือเรามีความ
อือฮึ
ได้เปรียบจากความหลากหลายทางชีวภาพ
ในแง่ของการกำจัดซึ่งกันและกัน มันเป็นวงจร
ใช่ครับอันนี้คือเป็นเป็นตัวชูของ
อา
Thailand สี่จุดศูนย์ เลยนะครับว่า
ค่ะ
Thailand ประเทศเราเนี่ยโดดเด่นเพราะเรามีความหลากหลายสองประเภทหนึ่งคือความหลากหลายทางชีวภาพกับสองความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันก็จริงนะครับเพราะว่าภาคเหนือภาคใต้เราทะเลป่าไม้อะไรแต่ถ้ามามองเนี่ยนะครับความหลากหลายทางชีวภาพของเราเนี่ยกำลังเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ
อือฮึ
จนน่ากลัวมากนะครับพื้นที่ป่าเราก็ลดนะครับความเป็นเมืองของเราก็มาก
ค่ะ พื้นที่ป่าลดจาก จากการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เที่ยวการเกษตร
พัฒนาอย่าง
ใช่
โอ้โฮ
มันจะเรียกว่าพัฒนาอย่างไม่ยั่งยืนก็แล้วกันนะครับ
ที่ที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือภูทับเบิก
ใช่ครับนะครับ
<chuckles> กำลังยึดคืนกันอยู่ณตอนนี้
คืนใช่กำลังแย่งแย่งคืนพื้นที่ป่ากันอย่าง
แล้วกำลังจะหาข้อ เอ่อ แนะนำใหม่ ไม่ต้องปลูกกะหล่ำปลีแล้วเอ่อไปปลูกอย่างอื่นเออ
ใช่ครับ อื่น หรือเหมือนกับในภาคเหนือเหมือนกันใช่ไหมครับซึ่ง
ค่ะ
ก็เกิดปัญหาหมอกควันตลอดเวลาทุกปีแล้วเราก็พบว่าเอ๊ะจริงๆมันอาจจะเชื่อมโยงกับการที่
อืม
เกษตรกรนะครับปลูก พืชเชิงเดี่ยวนะข้าวโพดโดยปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีนะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างถ้าดูสถิติของจังหวัดน่านเนี่ยนะโอ้สิบปีที่ผ่านมาพื้นที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบ น่าสนใจมากเลยหลายแสนไร่เลยครับ
ค่ะ เออ
ก็เราบอกว่าเออเนี่ยเราก็เราก็พัฒนามาอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดเราก็ไม่ได้คิดจะจัดการปัญหา
อุตสาหกรรมส่งเสริมการเกษตร ใช่ มันมีอุตสาหกรรมอาหารสัตว์
ครับผม
ปลูกข้าวโพดเข้าไปส่ง
ครับ
ดีมากเกษตรก็เติบโต แต่มันต้องปลูกข้าวโพดตลอดปีตลอดชาติเลย
ใช่ครับอืม
แล้วซังข้าวโพดที่เหลือจะทำยังไง
ยังไงใช่
เผา แล้วก็เลยกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม
กัน
อันนี้คือมันก็เลยกลายเป็นวงจร
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถจัดการอย่างอื่นได้นะครับเช่นเราไม่นำไปเผาเรามาทำนำไปทำปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่สะดวกเท่าการเผานะครับ
อืม ค่ะ ใช่ มันเร็วด้วยเขาจะได้เคลียร์พื้นที่แล้วปลูกใหม่
มันเร็วมันถูกมันเร็วใช่มันเป็นเรื่องกับแล้วจริงๆเรามีกฎหมายนะครับเรื่องของ Open Burning เนี่ยเผาในที่โล่งเนี่ย
ค่ะ
จับได้นะครับเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจเข้าไปแต่พอถึงจริงๆก็คือ หาต้นตอไม่ได้ใช่ไหมเข้าไปใครเผาก็ไม่รู้เผาตอนกลางคืนบ้างใช่ไหม
ใคร ใครเผาก็ไม่รู้ อืม
ขนาดกลางวันเข้าไปก็ไม่รู้ไล่ผมแต่ผมไม่ได้เผาอะไร
อา
ก็มันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วพอเป็น สี่จุดศูนย์ นี่ผมยังคิดเอ๊ะแล้วคนของเราเนี่ย
อืม
พร้อมหรือยังสำหรับประเทศที่จะก้าวไปสู่ สี่จุดศูนย์ โดยที่บอกว่าเราจะสร้างจากนวัตกรรม
ค่ะ
แล้วนวัตกรรมของเราเนี่ยมันมาจากไหนนะมันมาจากไหนนะครับ
เออ คิดได้นวัตกรรม คิดได้อยู่แล้วคนไทยฉลาด แต่คิดแล้วนวัตกรรมนั้นมัน
ครับ
มันเป็นผลดีผลร้ายต่อสิ่งแวดล้อม
แวดล้อม
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วคน
ใช่ครับอืม
คนทำได้ตระหนักหรือเปล่าด้วย
ใช่ครับประเด็นที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของ ข้อขัดแย้งกันมาตลอดนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อคุณจะเลือกเศรษฐกิจหรือคุณจะเลือกสิ่งแวดล้อม
อืม
ซึ่งทางที่ดีมันควรจะไปด้วยกันควบคู่กันไปได้ตามหลักของไอ้
ค่ะ ช้าหน่อยแต่มั่นคง
ทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนเลยนะเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการช้าเนี่ยสิครับเราตั้งเป้าว่าเออภายใน สามถึงห้า ปีเราอยากให้โมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ นี้เริ่มสัมฤทธิ์ผลเริ่มมองเห็นเนี่ย
อืม
พอเราจะทำอะไรไวๆเนี่ย
มันสุดโต่งไปข้างหนึ่ง
มัน ใช่ครับมันมันจะเริ่ม
แล้วพอ
สุดโต่งไปข้างหนึ่ง
นักสิ่งแวดล้อมอย่างอาจารย์ออกมาเตือนเสียงดัง ๆ ก็จะถูกประณามอีกใช้คำนี้ได้เลยนะคะว่า
ใช่ครับว่าไอ้พวกนี้มันมีปัญหาตลอดนะครับ
เนี่ยเขาจะไปสู่ความเจริญ
เลินก็ยังเป็นตัวถ่วงความเจริญแต่สุดท้ายนะครับคุณหมอพรครับผลเสียทั้งหมดก็กลับมาที่ประเทศเรานะอย่างเช่น
มาดึงรั้งไว้ <chuckles> ค่ะ อืม
ประเทศจีนเองนะครับโอ้โหในในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจีนเติบโตแบบก้าวกระโดดมาก
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หลายๆเมืองสิ่งแวดล้อมเสียไปแบบ
ปัญหามลพิษหนักยิ่งกว่าเชียงใหม่เสียอีกอืม
ไม่ต้องใช่ครับอืม โอ้โหแบบช่วงหนึ่งนะครับช่วงประมาณสิบกว่าปีก่อนผมจะต้องเดินทางไปเมืองจีนตลอดทุกสองสาม
ค่ะ
เดือนไปมาตลอด
อืม
แล้วก็บางเมืองเมืองใหญ่ๆเลยนะครับอย่างซีอานเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ท้องฟ้าจะเป็นสีน้ำตาลเทาๆตลอดนะครับ
อืม
นานๆถึงจะมีสีฟ้าให้เห็นทีแล้ว
ค่ะ
เด็กที่โตมากับธรรมชาติหรือสภาพแวดล้อมอย่างนั้นก็มองว่านี่เป็นเรื่องปกตินะเราก็นึกแล้วเราก็ไม่อยากให้ภาพอย่างเงี้ยเกิดกับบ้านเรานะสมมติไปดอยอินแล้วเห็นฟ้าเทาๆตลอดเวลาเงี้ยซึ่งก็ตอนนี้ก็เห็นนะครับอย่างเช่นช่วงเดือนกุมภามีนา <laughs> ที่มีการเผาเผากันมากๆเนี่ยนะครับ
อืม เคยเคยไปทางเหนือในช่วงเวลาที่มีปัญหาแบบนั้น มันจะเหมือนใส่แว่นกันแดดสีมัว
อืมครับ
ๆ อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับแล้วก็คือไม่ใช่เรื่องของทัศนวิสัยเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวสุดท้ายมันก็จะตกที่ปัญหาสุขภาพของของประชากรของเรานี่เองนะครับ
เออ ก็ต้องไปเพิ่มงบประมาณสาธารณสุขอีก
ใช่ครับแล้วมันไม่คุ้มครับเพราะว่าปกติการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันมีอยู่สองแนวทางนะ
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยก็คือป้องกันหรือแก้ไขนะฮะ
ค่ะ
protection หรือว่า clean up ในระยะสั้นแล้วเนี่ยฮะโรงงานทุกโรงงานหรือทุกๆที่นิยม clean up คือคาดว่ามันจะไม่เกิดปัญหานะคาดว่าไม่เกิดปัญหาแต่พอเกิดปัญหาก็ค่อยไปแก้นะเพราะว่าไอ้การกระทำแบบป้องกันคือไม่ให้เกิดปัญหาเลยเนี่ยป้องกันตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ยมันต้นทุนสูงใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ก็ไม่อยากลงทุน
ใช่ครับแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยเขาพิสูจน์กันมาแล้วว่า
มันคุ้ม
ใช่ครับมันคุ้มกว่าไอ้ clean up นั้นมากเลยครับครับ
ค่ะ อาจารย์คะ เหลือเวลาน้อยแต่ก็อยากจะคุยถึงโมเดล
ครับ
สี่ เอ่อ Thailand สี่จุดศูนย์ ที่ว่านี้
ครับ
มันมีพื้นที่ให้สิ่งแวดล้อมอยู่บ้างแม้จะน้อยก็ตาม เราเห็นอยู่ว่ามีแผนยุทธศาสตร์ในการจัดการ
ใช่ครับ ครับผมเอ่อใช่ครับมีร่างตอนนี้มีร่างร่างแผนยุทธศาสตร์การจัดการสิ่งแวดล้อมสองศูนย์
สิ่งแวดล้อม อืม ๆ ๆ
สองห้าหกศูนย์ถึงหกสี่นะครับ
เป็นความหวังของนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมไหมคะ
ก็
ฝากความหวังได้แค่ไหน
มีครับมีก็ถือว่าดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือมีอยู่สี่ประเด็นที่ว่าเขาบอกว่าเราเราจะมุ่งเน้นกันก็คือเรื่องของการจัดการทรัพยากร
อืม
อย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้ดีนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร
อืม ค่ะ
ให้คุ้มค่าแล้วก็สุดท้ายก็คือเพิ่มศักยภาพนะของประเทศเราในการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะว่าคือปัญหาสิ่งแวดล้อมมันมีสองสเกลสองระดับใช่ไหมระดับประเทศระดับท้องถิ่นอะไรก็เป็นปัญหามลพิษทั่วๆไปใช่ไหมขยะมูลฝอยอากาศเป็นพิษน้ำเป็นพิษแต่พอเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกมันก็คือเรื่องของปัญหาเนี่ยนะครับก๊าซเรือนกระจกเรื่องของการจัดการ
ค่ะ โอ้
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งหมายความว่าปัญหานี้ไม่ใช่ประเทศเราเป็นประเทศเดียวที่ก่อ
ค่ะ
ทุกประเทศช่วยกันก่อแต่ว่าบางประเทศอาจจะรับหนักบางประเทศอาจจะรับรับรับน้อยประเทศเรามีแนวโน้มจะรับหนักเพราะเรามีพื้นที่ติดชายฝั่งค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
เพราะในอนาคตเนี่ยประเทศที่มีพื้นที่ติดระดับน้ำทะเลค่อนข้างมากเนี่ยนะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากกว่าที่อื่นนะ
อืม
เราก็ต้องช่วยแต่ว่าจริงๆเราก็เป็นผู้ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันดับต้นๆของโลกนะครับก็
<chuckles>
ช่วยๆกันครับ
อันนี้มันมาจากโมเดล Thailand สามจุดศูนย์ ด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็มาจากการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยใช้อาศัยเชื้อเพลิง
อืม
Fossil Fuel เป็นหลักเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของการเร่งพัฒนาประเทศขยายเครือข่ายทางถนนนะผมมาอ่านเรื่องรถไฟน่าสนใจในขณะที่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยที่ผ่านมาเขาพัฒนาเรื่องของระบบโครงสร้างรถไฟตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าของบ้านเราจะเน้นหนักไปทางถนนมากกว่ารถไฟ
อืม
แล้วเส้นทางรถไฟใหม่ๆบ้านเราเนี่ยไม่มีมาหกสิบปีแล้วจนมาถึงมาถึงรัฐบาลหลังๆเนี่ยนะครับถึงเพิ่งเออริเริ่มว่าเราจะเริ่มเพราะว่าการขนส่งทางรางเนี่ย
ค่ะ จะมีรางคู่รางเดี่ยวมีอะไรอา
มันปล่อยมลพิษออกมาน้อยกว่าการขนส่งทางถนนค่อนข้างมากครับ
ๆค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่รัฐบาลในยุคหลังๆก็คงไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ชุดเดียวนะอาจจะรวมรัฐบาลชุดก่อนไปด้วยได้ได้ริเริ่มขึ้นมาว่าเออเราจะต้องเริ่มแก้ไขแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังมีมีประเด็นอีกเยอะแยะที่ว่า
ค่ะ อืม มันจะทันไหมเออ
จะทันไหมคือจริงๆในส่วนของสิ่งแวดล้อมเราอยากให้มันค่อยเป็นค่อยไปนะเหมือนกับว่าไม่จำเป็นว่าต้องเร่งว่าเอ้ยปัจจุบันรายได้ประชากรเรา
อืม
สองแสน เราต้องการหลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลางเราจะเพิ่มเป็น
อืม
หกแสน ภายในกี่ปีเนี่ยมันมันยากมากนะครับมันยากมากถ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า
ค่ะ เออ มัน มันเป็นเรื่องคุณภาพคน
ใช่ครับ
ที่มันมีผลกระทบในในหลายมิติแน่นอนนะคะ
อืม
อาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกเรื่อง เรื่องสภาพภูมิอากาศ เรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับ
การปล่อยคาร์บอน ในโครงสร้างของประเทศไทยเราเองเนี่ย
ครับ
เรา เรามีระดับกำหนดเรื่องการปล่อยคาร์บอน เราตระหนักถึงเรื่องนี้แค่ไหนไหมคะ
ค่อนข้างนะครับเราเป็นประเทศเราคือเราเป็นประเทศที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับ
อา
แต่ว่าเราเนี่ยมีส่วนช่วยปล่อยเยอะคือเราปล่อยประมาณอันดับยี่สิบกว่าๆของโลกนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเทียบจากประเทศหนึ่งร้อยหกสิบกว่าประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศทั่วโลกเนี่ย
ก็ก็ต้น ๆ แล้วค่ะ <chuckles>
ก็ถือว่าระดับต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วเนี่ยตอนที่เขาบอกว่าเราเราเออเขามีอะไรนะครับพิธีสารเกียวโตนะครับซึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำสัญญากับเขาเพราะว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา
อืม อืม
แต่เราก็บอกเออเราไป commitment เหมือนกันว่าเราจะลดและครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับที่ที่มีการประชุมต่อเนื่องกันมาที่ที่ปารีสที่เขาเรียก คอป ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเราก็ไปประกาศว่าเราจะลด
อืม
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฟังแล้วตกใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาเรายังลดไม่ได้เลย <laughs> เรายังลดไม่ได้
เดี๋ยว
แต่เราลดแต่ว่าในอนาคตก็ถ้าเราใช้พวกพลังงานทดแทนมากๆขึ้นนะหมายความว่านโยบายของรัฐบาลชัดเจนว่าเออเราจะสนับสนุนพลังงานทดแทนแล้วก็ใช้พลังงานที่มันไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหรือปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากๆมันก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไป
อืม ค่ะ
อนาคตอาจจะดีขึ้นผมมองว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
อือฮึ อ อ อ เรื่องการปล่อยคาร์บอนนี่เรายังไม่เคยทำได้สำเร็จเหรอคะ
ยังครับยังครับแต่ว่าเรามีนโยบายครับแล้วเรากำลังพยายามญี่ปุ่นเองก็ยังทำไม่ไม่สำเร็จครับญี่ปุ่นเนี่ยตอนที่มีพิธีสารเกียวโตเนี่ยญี่ปุ่นมี
ที่บอกว่าจะลด
commitment บอกว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นจะลด หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปรากฏผ่านช่วงเวลาบังคับญี่ปุ่นปล่อยมากขึ้นอีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยเป็นเป็นเรื่องกันไปใหญ่ในขณะที่อเมริกาเองถอนเลยอเมริกาไม่เอาเพราะตอนที่
อืม ลดไม่ลงจริง
ตอนที่ตกลงน่ะคนที่ไปตกลงเนี่ยคือผู้บริหาร
ค่ะ
นะแต่พอกลับมาให้พวกนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการคำนวณว่าทำได้ไหมทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ถอนเลยใช่ไหมตอนนี้ปัจจุบันคาร์บอนไดออกไซด์มันทั่วโลกมันเพิ่ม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 แบบ
ค่ะ
ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบแสนปีเลยนะครับจะรู้สึกว่าเออปัจจุบันเราก็ยอมรับกันแล้วว่าปัญหาก๊าซเรือนกระจกหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันน่าจะมีส่วนจากการกระทำของมนุษย์แล้วก็แล้วมนุษย์เราจะแก้ไขมันต่อไปยังไงก็
ค่ะ
นะครับ
อืม
คงไม่ใช่ความรับผิดชอบเฉพาะคนไทยแล้วล่ะอันนี้ต้องเป็นคนทั้งโลกนะครับ
ค่ะ ภาพรวมทั้งหมดแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่ทำให้ได้เห็นภาพ
ครับผม
เอ่อ ของโมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ ชัดมากขึ้นในมุมของสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วทำให้เราตระหนักมากขึ้นด้วยว่าเราควรเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงและมีความรับผิดชอบยังไงบ้าง
แวดล้อมครับ
เฉพาะส่วนของเรา
ครับผม
นะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะเราจะรวยไปทำไมถ้าสุดท้ายแล้วต้องเอาเงินที่มีที่ได้มากลับมาดูแลสุขภาพตัวเองกลับมาแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สุดแล้วมันก็ไม่คุ้มจริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม NIDA Wisdom for Change ในวันนี้ดูรับชมย้อนหลังได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ nida dot a c dot t h หรือดูผ่านทาง YouTube ที่ NIDA Thailand Channel นะคะ วันนี้อุมาพรและอาจารย์ภัคพงษ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ